ค่ะมาเขาใหญ่นะคะ ก็ต้องแวะมาที่นี่นะคะ เป็นเป็นสวนสัตว์นะคะ พวกสัตว์เอ่อ exotic นะ อ่ามาถึงก็มาซื้อตั๋วตรงนี้นะคะ ตั๋วสามารถแลกอาหารได้ด้วยนะ อาหารน้องนะ นี่เราก็มาเดินเรื่อยๆก็เจอ ม้าก่อน ม้าแคะ
อุ้ยคาปิบาร่า
มีกะปิบาร่าด้วยจ้า นี่เขาบอกมีกะปิบาร่าด้วย
กะปิปลาร้า เมื่อกี้แค่เขารูปด้วย
เออน่ะเรียกแล้ว
ระวังลูกระวังเขาเขียนว่าระวังกัด
ขอเรียกนะ
ดูปากมันดิ
<laughs>
ก็อยากกิน ฉันหมดแล้ว อุ้ยน่ารักอ่ะ
เร็วสิ เร็วสิ หิว เข้ามาหา
พี่จะบอกว่าอีกป่ะ
อ่า เสร็จแล้วก็มาต่อที่โซนนกนะคะให้อาหารนกนะ ก็เอามือแหวก
แชมป์ก็ต้องสร้างโดมแบบนี้แชมป์เดี๋ยวให้ช่างมาเชื่อม มันปอกเก่ง
คือถั่วไปเต็มหมด
แบ่งแบ่งถั่วให้
อาเซียนสองสี่สรีเชียงไซฟังเกย์โฟลไฟ เอ้า
มาดูสิงโตขาวค่ะ ซื้ออะไรมาลูก
ซื้อไก่แล้วก็ซื้อนม
ตัง ค่อยๆเดินค่ะรอพี่เขาก่อน หยุด
ตั้งขวดไว้สูง
ตั้งขวด
ตั้งขวดสูง
ตั้งขวดตั้งตั้งอย่างเงี้ยตั้งขวดตั้ง
โอ้ย
เอาขาวลง
ตัวมันหนักเหมือนกันนะ เอาลูกด้วย หัวเอาอะไรมาเนี่ย
ไก่
ให้ใคร
ให้น้องสิงโต
ไหนน้อง
น้อง
อือหือน้อง อ๋อ ยื่นให้ตรงปากเลยอ่ะ ให้ตรงปากเลยอ่ะ ให้เลยให้เลย อย่าดึงกลับนะ ให้แล้วให้ไปเลย ให้เลยทั้งอัน เอาเร็ว ให้ไปทั้งอันเลยนะ ไม่ต้องดึงกลับ อย่าดึงกลับ
ไม่เห็นมีกะปิปลาร้าเลยอ่ะ แสดงว่ามันต้องไกลมาก
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามา น่ารักมันมองหันหน้ามาแล้วหันหน้ามา มันหันหน้ามาหากล้องอ่ะ หันหน้ามาแล้วหันหน้ามา อุ้ยเต็มเลยอ่ะ
ค่ะจบทริปแล้วนะคะ ก็น้องๆน่ารักทุกตัวนะ แวะว่างก็แวะมาเที่ยวนะคะ